คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
คุณจันเนี่ยมาเล่าเรื่องกับ The Ghost Radio หลายเรื่องแล้วนะครับล่าสุดก็คือเผ่าสยองเมื่อประมาณสักสองเดือนที่แล้วครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณจันเองตอนที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยและก็ต้องไปหาหอพักที่อยู่ใกล้ๆที่เรียนจน มาได้ หอพักในเรื่องนี้เนี่ยแหละครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสักยี่สิบปีที่ผ่านมา หอพักชั้นเดียวครับมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกับสายของคุณจันกันเลยครับสวัสดีครับคุณจัน
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สบายดีนะครับ
สบายดีมากค่ะ
แหมสบายดีแล้วแถวบ้านฝนตกไหมเนี่ย
ไม่มีสักเม็ดเลยค่ะ
เอาหน้า
ร้อนมาก
ให้ต่างจังหวัดเขาตกไปก่อน
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราค่อยรับทีหลังรอคิวรอคิวเหมือนกันแถวบ้านผมก็ร้อน
รอคิวอยู่ค่ะ
เออ
ร้อนไม่อยากออกไปไหนแล้วค่ะ
ออกไปแค่ออกมาจากห้องโอ้โหข้างนอกร้อนจริงๆไม่ไม่ไหว
ไปตัดไปเดินตลาดสี่โมงเย็นยังร้อนเลยค่ะ
เออต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคุณจันนะ
ได้ค่ะ
ฮะมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วคุณจัน
ค่ะ
เป็นหอพักแห่งหนึ่งที่เราจะไม่ระบุสถานที่นะ
อ๋อได้ค่ะจำลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าหอชื่ออะไรก็ไม่รู้
โอเคครับ ได้ครับหอพักชั้นเดียวเป็นยังไงครับเรื่องนี้
โอเคค่ะก็เหมือนครบรอบสองเดือนมาเล่าสักรอบหนึ่งเนาะขอ
ครับ
ขอ ขอแก้ตัวรอบที่แล้วนะคะโทษทีรอบที่แล้วใช้สมอทอล์กเสียงไม่ชัด
อ๋อโอเคในเสียงชัดแจ๋วเลย
รอบนี้ อ่าฮะรอบนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ
ครับ
โอเคก็เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่เกิดกับจันเมื่อประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วตอนนั้นเรียนอยู่มหาวิทยาลัย
อืม
เท้าความนิดนึงตอนนั้นนะคะจันเรียนอยู่ประมาณปีสามอะนะคะ
อืม
อ่ะแล้วตอนนั้นเรียนปีสามเนี่ยนอกจากเรียนแล้วเราก็จะมีกิจกรรมที่เป็นความสมัครใจของนักศึกษาค่ะเป็นชมรมต่างๆเนี่ยค่ะตัวจันเองก็อยู่ชมรมชมรมหนึ่งซึ่งนี่ไม่ได้เกี่ยวกับการเรียนหรอกเหมือนกับแบบ
อืม
เป็นกิจกรรมเสริมเฉยๆแล้วแต่
ครับ
ว่านักศึกษาสนใจเรื่องอะไรอะนะคะ
อืม
เนี่ยจันอยู่ชมรมหนึ่งกับเพื่อนๆ ค่ะเราก็มีกลุ่มเพื่อนที่อยู่ชมรมนี้เหมือนกัน
อืม
นี่จันรู้จักผู้ชายคนหนึ่งเป็นนักศึกษาเหมือนกันเรียนชั้นปีเดียวกันแต่อยู่คนละคณะ
อืม ครับ
เขาก็เป็นสมาชิกชมรมเนี้ยค่ะ อ่ะซึ่งลักษณะของชมรมที่จันเรียนอยู่เนี่ย
อืม
มันก็จะ feel เหมือนอาสาสมัครเนาะแต่เราไม่ได้ชื่อว่าชมรมอาสาค่ายอาสาไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
ครับ
คือเราก็พยายามแบบไปทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวมอะไรประมาณนี้อันนั้นก็จะมีการออกนอกสถานที่ออกนอกพื้นที่บ้างนั้นตัวผู้ชายคนนี้ให้ชื่อว่าโอมก็แล้วกันค่ะเอ่อตัวโอมเนี่ยอ่านะคะเขาก็เป็นเรียนเรียนอยู่อีกคณะหนึ่งแล้วด้วยความที่เขาเป็น
อืม
นักกีฬาเหมือนนักกีฬาของมหาวิทยาลัยด้วยอะค่ะเออตอนนั้นเราไปเข้าค่ายก็รู้จักกันแล้วมันเหมือนแบบ
ครับ
จีบ ๆ กันแซว ๆ กัน อย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ได้เป็นแฟน ไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ อา มันก็จีบ
อืม
ๆ กันเฉย ๆ ทีเนี้ย เอ่อ จันกับเพื่อนน่ะ เพื่อนคนอื่น ๆ เนี่ย บังเอิญว่าเราเรียนอยู่คนละคณะกัน แต่ด้วยความสนิทกันเนี่ย
อืม
เราก็คุยกันว่า เฮ้ย เราอยากอยู่หอพักเดียวกันน่ะเพราะตอนนั้นเนี่ยแต่ละคนก็คืออยู่หอใครมันแบบ
อืม
เฮ้ย มันไม่ค่อยสะดวกเนาะเวลาไปมาหาสู่กัน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็คุยกันกับเพื่อนว่า เออ งั้นเราลองหาหอดูไหม
ครับ
หาหอพักที่แบบว่า เนี่ยมันอยู่แบบมีห้องว่างพอที่เราจะอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย
อืม
อา โอเค เราก็ เออ ถ้าเจอปุ๊บนะ เดี๋ยวเราย้ายเลยนะ
อืม
ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ก็พากันไปหาหอพักค่ะ
อืม
จนกระทั่งได้มา ได้หอพักหอหนึ่ง ซึ่งหอพักเนี่ยเป็นหอพักชั้นเดียวค่ะ
อืม
แต่ว่ามันมี สอง ฝั่ง
อืม
มีหันหน้าชนกัน
ครับ
และก็ตรงกลางเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นลานโล่ง ๆ ไว้จอดรถมอเตอร์ไซค์ เอาไว้ตากผ้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะเหมือนข้างหลังหอพักอะมันไม่ได้มีชานมีอะไร คือมันมีแต่ประตูหน้าเนาะ
ครับ
อะ ทีเนี้ยทั้งหมดเนี่ย พวกเราได้ห้องอยู่ปะ สาม ห้อง คือ ห เราจะอยู่กันทั้งหมดห้องละ สอง คน
อืม
อา ซึ่งหอพัก สอง ฝั่งเนี่ยมันว่างฝั่ง ฝั่งหนึ่งว่าง หนึ่ง ห้อง อีกฝั่งหนึ่งว่าง สอง ห้อง
อืม
นะคะ ทีเนี้ยจันก็ อ่า แบ่งกัน จันกับเพื่อนเนี่ยอยู่ฝั่งที่ว่างห้องเดียว
อืม
สอง คน แล้วเพื่อนอีก สี่ คน ก็คืออยู่ฝั่งที่ว่าง สอง ห้องห้องละ
ครับ
สอง คน นี่เราก็ย้ายห้องย้ายอะไรมาเรียบร้อยอะค่ะ
อืม
อา ณ วันที่เราย้ายมาเนี่ยก็ไม่มีอะไรย้าย เก็บของจัดของอะไรเรียบร้อย พอเราก็มานั่งอยู่ ด้วยความที่ลักษณะของหอพักนอกจากที่มันจะมีฝั่งตรงข้ามกัน ลักษณะของประตูห้องมันจะเป็นอย่างงี้ค่ะพี่แจ๊ค มันจะเป็นประตูชนกันน่ะค่ะ
ครับ
เช่น ห้องที่ หนึ่ง ประตูอยู่ ส อ่า ประตูอยู่ทาง เดี๋ยวนะ ทางขวา
อืม
ห้องถัดไปประตูมันจะอยู่ทางซ้าย
อืม
อันนั้นประตูมันจะอยู่ชิดกัน สอง ห้อง
อืม
ห้องถัดไปอีกประตูมันก็จะห่างไปอีก มันจะอยู่ซ้ายอยู่ขวา อย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ
ครับ
อา ประมาณนี้ นี้มันจะทำให้เห็นพอประตู สอง ห้องชิดกัน โอกาสที่แบบ เออ ห้องที่มันอยู่ใกล้กันเปิดมาจ๊ะเอ๋กันมันก็มี อะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
เออ ซึ่งตัวจันเองอะ วันที่ย้ายไปแรก ๆ อะ วันแรกอาจารย์ก็เก็บของเก็บอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เปิดประตูนั่งอยู่หน้าห้อง
อืม
อา เราก็เห็นเด็กผู้หญิงเนี่ยขับมอไซค์ น้องผู้หญิงขับมอไซค์มาจอดแล้วเดินเข้าห้องข้างเราไป
อืม
เนื่องจากประตูมันใกล้กัน เราก็ เออ เฮ้ย น้อง ก็เลยรู้ว่าห้องข้าง ๆ เราอะ น้องผู้หญิงเขาอะ เขาเรียนอยู่ปี หนึ่ง
อืม
อา ว่า อ๋อ โอเค ข้างห้องเราเนี่ยมีคนอยู่นะ เออ น้องเขาเรียนอยู่ปี หนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ทักทายอะไรนะคะเราก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ ไม่รู้จัก ไม่ได้กล้าทัก น้องเขาก็แค่หันมามอง แล้วก็ยิ้ม ๆ แล้วก็เดินเข้าห้องไป เงี้ยค่ะ
อืม ๆ
อา ก็ไม่อะไร วันต่อไปเราก็ไปเรียนค่ะ ด้วยความที่จันเรียนเช้า จันก็จะกลับมาถึงบ้าน ถึง ถึงห้องบ่าย ๆ บ่าย สามสี่ โมงก็จะถึงหอแล้ว อานี่ก็จันก็กลับมาถึงหอ
อืม
พอจะ จันกลับมานั่งเล่นที่หออะค่ะ อ่า เราก็เปิดประตูห้องด้วยความที่มันแบบจะอบอ้าวเนาะ เราก็เปิดประตูห้องไว้
ครับ
แล้วทีเนี้ยจันก็เห็นผู้ชายที่ชื่อโอมอะขับรถเข้ามาที่หอ เราก็ เอ๊ะ เขามาทำอะไรอะ สักพักหนึ่งเขาก็เดินเข้ามาเปิดประตูห้องข้างจันน่ะค่ะ
อา
แล้วเขาก็เห็นจันพอดี เขาก็ เออ ตกใจบอก "อ้าว อยู่ที่นี่เหรอ อะไรเงี้ย เราบอก
อืม
ใช่ ๆ เพิ่งย้ายมา
อืม
ปรากฏว่าเขาอยู่ห้องนั้นน่ะค่ะ
อืมครับ
แล้วเขาอยู่กับน้องคนนั้นน่ะค่ะ เขาเป็นแฟนกัน
ครับ
<chuckles> เราบอก อ้าว อ้าว เราก็ไม่อะไรแต่เราก็
อาอา
ก็ เออ งง ๆ อ้าวอะไรวะ
อา
มีแฟนแล้วเหรอ แต่ก็ไม่ได้อะไรนะคะอาโอเค
อาอืมครับ
เออ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ปรากฏว่า เออ โอเค เขาอยู่ตรงนั้นเราก็รับทราบแล้วแหละ อืม เพื่อนก็แซวนิดหน่อยว่า เพราะว่าเพื่อนในชมรมเดียวกันที่อยู่หอเดียวกันน่ะค่ะ เขาอะ อา เกือบไปแล้วนะ เกือบไปแล้วนะ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยก็แซว ๆ กัน ก็ไม่มีอะไร ก็ จันก็ใช้ชีวิตอยู่หอพักนั้นมาค่ะ อยู่มาสักพักหนึ่งจันเลย ร เริ่มรู้แล้วว่า อ่า คนที่ชื่อโอมกับน้องผู้หญิงคนนั้นน่ะ อ่า เขาทะเลาะกันบ่อยมาก
อืม
ด้วยความที่ผู้ชายเขาก็หน้าตาประมาณหนึ่งอะนะคะ แล้วด้วยความที่เป็นนักกีฬาของมหาลัยด้วย
อืม
ก็มี ค อ่า อาจจะเป็นนิสัยเจ้าชู้ด้วย เขาจะมีสาว ๆ เยอะ เจ้าชู้ อย่างงี้เนาะ เขาจะทะเลาะกันบ่อยมาก
อืม ครับ
คือจันน่ะจะได้ยินเสียงประจำที่เขาทะเลาะกันน่ะ เออ แล้วเราก็เป็นคนที่ไม่ชอบเสียงคนทะเลาะกัน
อืม
อา ดังนั้นพอเขาทะเลาะกันแรก ๆ ก็ไม่เท่าไร เราก็อยู่ห้องได้ หลัง ๆ มันไม่แค่ทะเลาะกันอย่างเดียวอะค่ะ มันมีการลงไม้ลงมือกันด้วย
อืม
ที่สำคัญคือผู้ชายอะลงไม้ลงมือกับผู้หญิง
อืม
ซึ่ง เราก็เคย คุยกับถามคนอื่นว่า "ไม่มีใครคิดจะไปห้ามเหรอ?" ด้วยความที่จันเป็นผู้หญิงเราก็ไม่กล้าไปยุ่งกับเขาอะค่ะ
ครับ
อา เราก็ถามคนอื่นว่า "เออ ไม่มีใครคิดจะไปช่วยไปห้ามเหรอ?" เขาบอกว่า "มันก็เคยมีน่ะ ที่มีคนจะไปแบบ จะไปห้ามไปอะไรว่าอย่าทำ อย่างเงี้ย
อืม
แต่สุดท้ายแล้วอะเขาก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม" เงี้ย
ครับ
เขาก็เลยไม่อยากไปยุ่ง อา เราก็เข้าใจได้เนาะ ยกเว้นถ้าเขาแบบเสียงดังมากจริง ๆ อะ ก็จะมีพี่เจ้าของหออะค่ะ ที่เขาจะไปแบบไปปรามอะค่ะ
อืม
ว่าเบา ๆ หน่อย อะไรประมาณเนี้ย อา ทีเนี้ยทุกครั้งที่เขา สอง คนเนี้ยทะเลาะกันน่ะ จันก็จะอยู่ห้องไม่ได้แล้ว
อืม อืม
ถ้าเป็นกลางวันอะนะคะ เพราะเราไม่ชอบ
ครับ
แล้วก็แบบ อ ไม่อยากได้ยินเสียงอะไรพวกนี้ จันก็จะมาอยู่ห้องเพื่อนฝั่งตรงข้าม
ครับ
อืม จันก็จะทำอย่างเงี้ยบ่อย ๆ จนที่เรา โอ้ เราคิดผิดหรือเปล่าวะที่เรา ย้าย ย้ายหอมาเนี่ย อา จนกระทั่งเวลาก็ผ่านมา เขาก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะ จันก็อดทนอยู่แบบนี้แหละ ด้วยความที่เราก็เพิ่งย้ายหอมาเนาะ
อืม
มันก็ใช้เงินใช้ทองไปแล้วอะ เราก็จะไปย้ายใหม่มันก็ไม่สะดวกอะค่ะ
ครับ
อา ก็ต้องอดทนอยู่ อา จนระยะเวลาผ่านไปจนปิดเทอมอะค่ะ ปิดเทอมใหญ่อะนะคะ
อืม
ปิดเทอม Summer ทีเนี้ยด้วยความที่จันเองอะไม่ได้ลงเรียน Summer ในเทอมนี้
ครับ
พอปิดเทอมหลายเดือนจันก็กลับไปอยู่ที่บ้าน
อืม
เพื่อนเองเนี่ยก็ไม่ได้เรียน Summer เหมือนกันค่ะ เขากลับ ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกลับไปอยู่บ้าน
ครับ
อา ระหว่างที่อยู่บ้านเราก็ไม่ได้รับรู้อะไรหรอก เออ แต่ว่าหอพักอะมันก็จะมีคนที่เขาเรียน Summer อยู่กับคนที่กลับไปบ้านเหมือนกัน งั้นหอพักมันก็จะเงียบ ๆ กว่าเดิมเนาะ
อืม
ทีเนี้ยพอผ่านไปสักเดือนหนึ่งเนี่ย เหมือนจัน เดือนกว่า ๆ อะนะคะ
ครับ
อ่า มัน ปิดเทอมประมาณ สองสาม สอง เดือนกว่า เนี่ยจันก็กลับมาที่หอพัก เอาเงินมาจ่ายค่าห้อง แล้วก็มาเหมือนกับมาเอาของอะไรสักอย่างที่ห้อง ก็นอนหอเนี่ย
อืม
คืนสัก สักประมาณ สอง คืน
ครับ
คืนแรกที่นอนมันก็จะเงียบ ๆ หน่อย เพราะคนมันเหลือน้อย
อืม
อา จันก็นอนปกตินอนคนเดียวนะคะ มาคนเดียว
ครับ
ทีเนี้ยจันก็ได้ยินเสียงห้องน้องผู้หญิงคนนั้นน่ะ ห้องโอมอะ เขาก็ได้ยินเสียงน้องเปิดประตูแต่คิดว่าเป็นน้องผู้หญิงอะ
อืม
เปิดประตูเข้าห้องน้ำ อาบน้ำปกติ อา เนี่ยเราจะได้ยินเสียงแล้ว
ครับ
อา เราก็ไม่ได้อะไร แล้วดึก ๆ หน่อยเราก็จะได้ยินเสียงร้องไห้
อืม
เออ เสียงน้องผู้หญิงอะร้องไห้สะอึกสะอื้นแบบ คือร้องเหมือนแบบเสียใจอะค่ะ เออ เราก็ไม่รู้ทำไง เราสะดุ้งตื่นได้ยินก็บอก อ้าว สงสัยทะเลาะกันอีกแล้วมั้ง ก็นอนต่อไม่ได้คิดอะไร พอคืนที่ สอง เราก็ได้ยินเสียงเดิมนะคะ
อืม
คราวเนี้ยร้องไห้สะอึกสะอื้นหนักกว่าเดิมแต่ว่าแปลกว่าได้ยินแต่เสียงผู้หญิงนะคะ
ครับ อืม
จะไม่ได้ยินเสียงของผู้ชายเลย
ไม่ได้ยินเลยแค่ได้ยินแต่เสียงผู้หญิงร้องไห้อย่างเดียว
ก็ ใช่ค่ะ ได้แต่ได้ยินเสียงในห้องแบบเหมือนเขาใช้ชีวิตปกติ
อา อา อา
ใช่ เปิดประตู อาบน้ำ อะไรก๊อกแก๊ก ๆ ในห้องเงี้ยค่ะ ปกติ
อืม คือถ้าปกติแล้วเนี่ย
แต่ไม่ได้ยินเสียงผู้ชาย
มัน ถ้ามีเสียงผู้หญิงร้องไห้ มันก็ต้องมีเสียงผู้ชายบ้างถูกไหม?
ทะเลาะกันอา
เออๆๆ
ๆ ไม่ได้ยินค่ะ
เออ
แต่ แต่เนี่ยด้วยความที่เราก็รู้อะไรมาบ้าง เราคิดว่าสงสัยว่าผู้ชายหนีไปเที่ยวหรือเปล่า
ครับ
หรือไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงหรือเปล่า ก็ ก็ ก็คิดว่าอย่างงี้เนาะ น้องเขาก็เลยแบบ
อืม
เสียใจหรือเปล่า อะไรเงี้ย ก็เลยร้องไห้ อะไรเงี้ย
อืม
แต่เราก็ เออ เฮ้อ เราคือคิดในใจว่า อืม อดทนดีเหมือนกันเนาะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็พอจะนอนได้แค่ สอง คืน ก็กลับไปอยู่บ้านเหมือนเดิม ก็ไม่รู้เรื่องอะไรอะ
อืม
กลับไปอยู่บ้านจนกระทั่งใกล้เปิดเทอมอะค่ะ
อืม
ทีเนี้ยใกล้เปิดเทอมอะ จันก็กลับ กลับมาก่อนเปิดเทอมสัก สอง สัปดาห์ สอง อาทิตย์อะค่ะ
อืม
กลับมาเพื่อจะไป เอ่อ เตรียมของ เตรียมนู่นนี่ ไปดูตารางเรียน ซื้อขงซื้อของ อะไรพวกเนี้ย
ครับ
อา จันก็ยังคงได้ยินน้องเขาอยู่นะ ก็คือเขา ก็คิดว่า เออ เขาคงเรียน summer มั้ง
อืม
เราไม่กลับบ้านสักที อืม แต่ก็ยังคง แต่ไม่ กลางวันนี่ไม่ได้เห็น ไม่ได้อะไรนะคะเอ่อ
อืม
ไม่ได้เห็นน้องเขาเดินเข้าออกห้อง แต่จะได้ยินเสียงแบบ เอ่อ เปิดประตูเหมือนเข้า เหมือนกลับมาตอนสัก หกโมง ทุ่มหนึ่ง ซึ่งจันก็ปิดประตูแล้ว
ครับ
อืม แต่ได้ยินน้องเสียงเปิดประตู ปิดประตู อ่า ทำอะไร อาบน้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม เนี่ย เราก็ไม่ได้อะไร จนมีอยู่วันหนึ่ง เอ่อ หลังจากที่มานอนที่ กลับมานอนที่หอได้ประมาณสัก สามสี่ คืนเนี่ยค่ะ
ครับ
มีอยู่คือ มีอยู่วันหนึ่งตอนเย็นน่ะ จันก็ไปกับเพื่อนที่เรียนห้องเดียวกัน
อืม
อ่า ไปคุยเรื่องเรียนเรื่องอะไรนี่แหละที่หอเพื่อน ก็ไปกันหลายคน แล้วทีเนี้ยก็มีการกินข้าว
ครับ
กินอะไร กินหมูกระทะอะไร แล้วก็กลับบะ กลับหอเนี่ยประมาณสัก สี่ ทุ่มเกือบ ห้า ทุ่มแล้ว
อืม
เออ แต่ก็ได้ยินเสียงเขาอยู่ข้างในนะคะ
ครับ
เออ แต่ว่า ไฟอะหน้าห้องอะเปิด แต่ไฟข้างในเปิดหรือเปล่าไม่ได้สังเกต
อืม
อา จันก็เดินผ่านห้องเขา เปิดประตูเข้าไปนอน คืนนั้นเนี่ยจันก็ฝัน
ครับ
ฝันว่า ฝันเหมือนเหตุมันเกิดตอนเย็นเนี่ยว่า เฮ้ย เราขับรถเข้ามาในห้อง เอ๊ยขับรถเข้ามาในหอพัก
อืม อืม
จอดรถแล้วก็เดินเข้าห้อง แต่ก่อนเดินเข้าห้องอะ เราก็ดันเห็นประตูมันแง้ม
ครับ
เราก็เลยเปิดเข้าไปดู เห็นน้องผู้หญิงเนี่ยเขานั่ง นั่งคุกเข่าอะเออไม่ใช่
อืม
เขาเรียกว่านั่งชันเข่าอะค่ะ
อืม
แล้วก็ก้มหน้าร้องไห้
อืม
อา ก้มหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้น แล้วเราก็เปิดในฝันอะ เราก็เปิดประตูเข้าไปดูเนาะ
อืม
เราก็ถามว่า "น้อง น้องเป็นอะไรหรือเปล่า โดนทำร้ายหรือเปล่า
ครับ
ให้พี่ช่วยอะไรไหม?" ใน ในฝันเราบอกว่าอย่างงี้นะ แล้วเขาก็ น้องเขาก็ก้มหน้าร้องไห้อยู่ แล้วเขาก็พูดว่า "ช่วยด้วย ช่วยด้วย เจ็บ ช่วยหนูด้วย"
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เราว่า " เจ็บตรงไหน
อืม
เจ็บตรงไหน ให้พี่พาไปหาหมอไหม
อืม
อ่า ไปโรงบาลไหม" เพราะว่ามหาลัยมันจะมีโรงบาลอยู่ข้างในอะค่ะ
ครับ
เออ "ไปหาหมอไหม เดี๋ยวพี่พาไป" อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ เขาก็บอกว่า "ช่วยด้วย ช่วยด้วย" เราก็นั่งคุกเข่า คือนั่งคุกเข่าแล้วคุยกับเขา แต่ไม่ได้โดด จับตัวเขานะคะ
อืม
แล้วเขาสักพักหนึ่งอะ "น้อง ๆ เอ่อ เงยหน้ามาคุยกับพี่หน่อย เป็นยังไงบ้าง
อืม
ไหนดูซิเจ็บตรงไหน" พอเขาเงยหน้าขึ้นมาค่ะ หน้าเขาฟกช้ำ แล้วก็แบบ
อืม
ฟกช้ำ ตาบวมปูด เสร็จแล้วมันก็ค่อย ๆ ปูด ค่อย ๆ ปูด ค่อยปูด แล้วก็เละ แล้วก็แบบ แล้วเขาก็ร้องกรี๊ด แล้วก็ช่วยด้วย อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เราก็ตกใจตื่น
ครับ อืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะตกใจตื่นมาเนี่ย เหงื่อท่วมตัวแล้ว อุ๊ย อันนี้เราฝันไปนี่
อืม
ทำไมว่าฝัน ฝันเหมือน เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเลย อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ๆ
เออ แต่ตอนนั้นคิดว่าตัวเองฝันร้าย เพราะว่าก็เพิ่งไปสังสรรค์ปาร์ตีกับเพื่อนมา
ครับ
ก็ไม่คิดอะไร ก็แบบ เออ นอนต่อ อีกวันถัดมา
อืม
อีกสักวัน อีกประมาณสัก วันสอง วันถัดมาเนี่ยค่ะ
ครับ
เนี่ยจันก็ไปหอ ไปทำธุระเสร็จเนี่ย ก็ไปที่หอเพื่อนอีก เนื่องจากว่าที่หอพักเนี่ยมันค่อนข้างเงียบ
อืม
เราก็ เพื่อนเราก็ยังไม่กลับ เราก็เลยแบบ อืม มันยังไม่อยากรีบกลับ เพราะมันเงียบเกินไป
ครับ
เนี่ย จันก็ไปหอพักเพื่อนอีก ไปนั่งคุย นั่งกินข้าว นั่งคุยกันไปจนกระทั่งค่ำ ๆ จริงวันนั้นเพื่อนทักแล้วบอกว่า "เออ ไม่ต้องกลับก็ได้ นอนนี่ก็ได้" เราก็บอก โอ๊ย จันก็บอกว่า "ไม่เอาอะ ไม่ได้เอาอะไรมาเลย กลับไปนอนหอแหละ
อืม
เออเดี๋ยวกลับไปถึงก็นอนเลย"
อืม ครับ
เออ เนี่ยจันก็ขับ ขับมอไซค์กลับมาที่หอ อะ กลับมาที่หอก็มาจอดรถ อ่า ก็มีรถอยู่ประมาณ สองสาม คัน แต่หอเนี่ยประมาณ
อืม
ประมาณ ยี่ สามสิบ ห้องได้อะค่ะ
ครับ
อืม นี่จันก็ขับรถมาจอด จอดเสร็จแล้วเราก็กำลังจะเดินเนี่ย เราต้องผ่านหน้าห้องน้องเขาก่อน ก่อนจะถึงห้องเรา
อืม อืม
เอ่อ กำลังจะเดินผ่านเพื่อจะเข้าห้อง เราก็เห็น เราก็ได้ยินเสียงน้องเขาร้องไห้อยู่ แล้วประตูมันก็ไม่ได้ล็อกจากข้างนอกเข้าใจว่า
ครับ
เข้าใจว่าน้องเขาอยู่ข้างใน
อา
เออ แล้วนี่สึ ก็ได้ยินเสียงเขาร้องไห้อยู่
อืม
เสียง ป ดังประมาณหนึ่งอะลอดออกมา แต่ จันก็ลืมความฝันนั้นไปแล้วนะคะ
อืม ๆ
ว่าตัวเองเคยฝันว่าอะไร
ครับ
ก็เลยเคาะประตูเข้าไปถามน้อง น้อง อยู่ห้องหรือเปล่า เป็นอะไรหรือเปล่า
อา
อ่าก็ด้วยความแบบสงสารเขาเนาะ
อา
แล้วตอนนั้นในหอมันก็ไม่มีใครอะ
อา
แล้วก็รู้ว่า เออ ผู้ชายไม่ได้อยู่ในห้อง
ครับ
ก็เลยกล้าถามเขา เออ เปิดประตูให้พี่หน่อย เป็นอะไรหรือเปล่า
อืม
เอ่อ สักพัก อ่า น้องเขาก็บอกว่าประตูไม่ได้ล็อกค่ะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เปิดประตูเข้าไป
อืม
เขาก็นั่งน่ะค่ะ นั่ง นั่งชันเข่า
ครับ
เอาหน้าฟุบกับที่เข่าตัวเอง แล้วก็ร้องไห้
อืม
แล้วก็ถามว่า "น้อง น้องเป็นอะไร
อืม
เจ็บตรงไหนไหม โดนทำร้ายหรือเปล่า?"
ครับ
แล้วก็ถามเขาแบบเนี้ยค่ะ เขาก็บอกว่า "หนู เอ่อ หนูเจ็บ หนูเจ็บ เออ หนูปวด" อะไรเงี้ย "หนูเจ็บตรงไหน ไม่พี่พาไปหาหมอไหม
อืม อือๆๆ
เออ อ่า เดี๋ยวพี่พาไปหาหมอ" ก็คุยกับเขา อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ร้องไห้
อืม
ก้มหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้นแบบร้องสะอึกสะอื้นเหมือนจะขาดใจเลยค่ะ
อืม
คือจนเราแบบใจคอไม่ดีแล้ว เราก็คิด ยังคิด จันคิดว่าไปตามใครมาดีไหม
อืม
เออ ก็เลยถามว่า "น้องอยู่นี่ไหม เดี๋ยวพี่ไปตามเจ้าของหอ เดี๋ยวพี่พาไปหาหมอเอาไหม เจ็บตรงไหน?"
ครับ ครับ
เขาก็บอกว่า "พี่ช่วยหนูด้วยนะ ช่วยหนูด้วย ไหนน้อง
อา
น้อง น้อง พี่ดูหน่อยสิ น้องเจ็บตรงไหนบ้าง ไหนเงยหน้าให้พี่ดูหน่อย
อา
เจ็บตรงไหนบ้าง" อะไรเงี้ย พอเขาเงยหน้ามาปุ๊บ หน้าเขานี่แบบเขียวคล้ำดำเละ คือมัน
เหมือน
มันไม่เหมือนโดนซ้อมอะ มันเขียวอะค่ะ
อา
มันเหมือนคน
อ้าว
คนขึ้นอืดอะ
อา ๆ ๆ ๆ มันไม่เหมือน
จันเห็น
มันไม่เหมือนในฝันที่เราเคยฝันว่า เฮ้ย หน้ามันฟกช้ำแต่อันนี้ไม่ใช่
ไม่ๆ ไม่ค่ะ
เออ ๆ
มัน มันเขียวแบบ
เออ
เหมือนคนแบบขึ้นอืดอะมันเหมือนจะเฟะ
ๆ ครับ
ๆ แล้วมันแบบช้ำเลือดช้ำหนองอะค่ะ
เออ ๆ ๆ
จัน ตกใจแบบ เฮ้ย เป็นอะไรอะ ทำไมเป็นขนาดนี้แล้วเขาก็น้ำตาเขาก็ไหล
ครับ
ก็ร้อง "พี่ช่วยหนูด้วยนะ ช่วยหนูด้วยนะ
อา
เออ ช่วยตามหาเขาให้หน่อย ตามหาพี่
อา
ตามหาพี่โอมให้หนูหน่อย" อะไรเงี้ย
ครับ
เราก็แบบ เฮ้ย คืออะไร เราก็วิ่งออกห้อง คือตอนนั้นน่ะตกใจไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืมอืม
ก็เลยวิ่งออกไป แล้วก็ขับรถออกหอไป กลับไปหอเพื่อนใหม่
ครับ ครับ
ตอนนั้นน่ะกลับไปหอเพื่อนใหม่ แล้วไปถึงเพื่อนก็ตกใจว่า "อ้าว ไม่กลับหอเหรอ?" ก็บอก "เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ๆ เดี๋ยวก่อน" ก็เลยเล่าให้เพื่อนฟังบอก
อืม
เพื่อนชวนกลับไปดูไหม เผื่อน้องเขาจะเป็นไร
อืม
บอกว่า "ไม่เอาอะ ไม่กล้ากลับอะ
ครับ
ไม่กล้ากลับ ทำยังไงดี" ก็เลยบอกว่า "เอางี้ โทรไปหาเจ้าของหอสิ
อืม
" เพื่อนบอกโทรไปหาเจ้าของหอว่า
ครับ
เออ น้องเขาเนี่ยน่าจะไม่สบายหรือเปล่า อา
อืม ๆ
ทีเนี้ยเขาก็ คือเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบโดนซ้อม หรือโดนอะไรอย่างเงี้ย โดนตีหรือเปล่า
อืม
ก็ทีเนี้ยนางก็เลยบอกว่า "เออ ได้ ๆ" ก็เลยโทรไปหาเจ้าของหอ
อืม
อืม เจ้าของหอรับโทรศัพท์ แล้วก็ถาม "พี่ ๆ หนูอยู่ห้องนี้ ห้องนี้ ห้องนี้นะคะ
อืม
เมื่อกี้อะหนูผ่านห้องน้องเขาอะ เออ น้องเขาเหมือนไม่สบายเลยร้องไห้อยู่ แล้วเขาแบบหน้าตาปูดบวม" เขาถาม "ห้องไหนนะ?"
อืม
"ห้องข้างหนูอะค่ะพี่"
ครับ
"ข้างไหน?" "ห้องที่ประตูชนกันกับหนูไง ห้องโอมอะ"
อืม
เออ แล้วบอก พี่เขาก็เงียบไปพักหนึ่ง
อืม
"น้องกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่?"
อืม
"หนูเพิ่งกลับมาได้สัก สามสี่ วันอะพี่
ครับ
" เออ แล้วถาม "แล้วน้องไม่รู้ข่าวอะไรบ้างใช่ไหม?"
อา
อ๋อ ไม่ค่ะพี่ แล้ว แล้วเขาถามว่า "ตอนเนี้ยหนูอยู่ไหน?" "
อา
หนูอยู่หอเพื่อนค่ะ" บอก "เออ งั้นหนูนอนตรงนั้นแหละ ยังไม่ต้องมาหรอก"
อา
พี่แล้วน้องเขาอะทำยังไง "ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จัดการเอง
อา
อยู่ อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องกลับมา" แล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะเออนอนตรงนั้นแหละ
ครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งเนี้ย เดี๋ยวค่อยโทรมาหาพี่ใหม่นะ เออ เราก็บอกว่า "เดี๋ยวเรื่อง
อืม
เดี๋ยวเนี้ย เดี๋ยวพี่จัดการเอง" เราก็ เออ เฮ้ยเราก็สบายใจแล้ว
อืมๆ
แล้วก็เลยบอกว่า เออ เดี๋ยวพี่เขาจัดกะ เดี๋ยวบอกเพื่อนว่า
ครับ
เดี๋ยวพี่เขาจัดการเอง
อืม
อา ทีเนี้ยเราก็นอนไป ตอนเช้ามาปุ๊บเนี่ย เราก็เอ๊ะ
อืม
<tsk> จะกลับเข้าไปหอก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไร
อืม
ก็เลยโทรไปหาพี่เขาก่อน โทรไปหาพี่เจ้าของหอ "พี่คะ
อืม
เออ ตกลงเนี่ย เมื่อคืนน้องเขาเป็นอะไรมากไหม?"
เออ ๆ ๆ
ถามเขาว่า เออ น้องเขาเป็นอะไรมากไหมพี่ เออ
ครับ
เขาบอก "น้อง
อืม
หนูทำใจดี ๆ ไว้นะ" บอก "มีอะไรหรือเปล่าคะ?" "น้องอะ น้องผู้หญิงอะ เขาเสียไป เอ่อ
อื ม
เขาเสียไปเป็นเดือนแล้ว" บอก "อ้าว
อืม
เขาเสียตั้งแต่เมื่อไหร่?" เขาเสียไป คือพอนั่งรับ ไล่วันอะ
ครับ
เขาเสียไปก่อนที่จันจะกลับเข้ามาครั้งก่อนหน้าเนี้ยค่ะ
อา
เอ่อ ได้ สองสาม วัน น่ะ เขาเสียไป
อืม
สองสาม วันก่อนหน้าเนี้ย เออเขาเสียไปแล้ว
อืม
เขาเป็นอะไรเสีย ก็เลยถามเขาว่า "เขาเป็นอะไรเสียคะพี่?" เขา พี่เขาบอกว่า "น้องเขาน่าจะทะเลาะกันแหละ เหมือนผู้ชายอะ
อืม ครับ
เออ ผู้ชายจะไม่อยู่แล้ว เออ เก็บเสื้อพ่งเสื้อผ้าจะไปอยู่ที่อื่น ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนกับใคร แล้วผู้หญิงเขาก็ไม่ยอมร้องไห้
ครับ อืม
แล้วทีเนี้ยผู้ชายก็ไม่สนใจ ก็เก็บเสื้อผ้าออกไป
อืม
น้องผู้หญิงอะเขาเลยกินยา กินยาล้างห้องน้ำอะ
อืม
เออ กินยาล้างห้องน้ำฆ่าตัวตายในห้องนั้น
ครับ
บอก "พี่ แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ หนูไปหนูยังได้ยินเสียงเขาอยู่เลยนะ"
อืม ๆ ๆ
เออ เขาบอกน้องเขาเสียไปแล้วเนี่ย เขาเสียมาเดือนกว่าแล้ว
ครับ
เออ แต่ด้วยความที่พอเขาเสียไปปุ๊บอะค่ะ มันก็มีคนได้ยินบ้างเหมือนกัน ก็เลยมีคนแบบ
อืม
อ ย้ายออกไปก็มีแต่น้องไม่รู้เรื่องใช่ไหม
อืม ครับ
บอก "อ๋อ ไม่ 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 ไม่รู้ค่ะ" <chuckles>
อืม
ก็เลยบอกว่า "แล้วจะทำยังไงพี่ ก แล้ว
ครับ
พี่เขาก็เลยถามว่า "แล้วน้องจะทำยังไง น้องจะอยู่ต่อหรือน้องจะออก?"
อืม
อืม ก็เลยถาม ว่า "พี่มีห้องให้หนูเปลี่ยนไหมคะ หนูไม่ออกก็ได้ แต่หนูขอย้ายไปอยู่ซีกอื่นก็ได้
อา อื
"
ม ๆ ๆคืออยู่ในตึกเดียวกันได้
เออ ก็
แต่คนละซีกได้
ขอ ขออยู่คนละฝั่งเออแต่เขาก็บอกว่า
อาๆๆ
ก็ผ่านไป เดือนสอง เดือน คนก็ไม่มีใครเคยเห็น ไม่มีใครค่อยเห็น จะเห็นแล้วนะ
อืม
เออ เขาบอกว่าอย่างงี้
ครับ
ก็เลยบอกว่า "หนูอะไม่สะดวกย้าย
อืม
ขออยู่อีกฝั่งหนึ่งได้ไหม?"
ครับ
เออ เขาบอก "ได้ เดี๋ยวพี่จะย้ายห้องให้
อืม
" อืม เขาเลยยอมย้ายห้องให้อะค่ะ
อืม
แต่ก็อยู่ด้วยความหวาดระแวง ก็อยู่ได้อยู่ประมาณสัก สองสาม เดือนก็ย้ายออกอะค่ะ
ย้ายจากห้องเดิมไปอยู่ห่างจากห้อง
อืม ย้ายหอเลยค่ะ
อ๋อ ย ไม่ ๆ จากอันแรกสิ ที่ย้ายห้องอะ
ค่ะ
ไปอยู่ไกลไหม?
ใช่ค่ะใช่ มันมัน <tsk> มันคนละฝั่งมันเยื้องกันน่ะค่ะพี่แจ๊คเออสมมติว่าถ้าฝั่งตรงข้ามอะอ่าอยู่ฝั่งตรงข้ามถ้าถัดจากห้องเขาอะ
อ่า อืม
จันจะอยู่ลึกไปอีกสามห้องถอยหลังเข้าไปก็ไกลกว่าเดิม
ก็ไกล
แต่ยังไงอะเวลาเราขับรถอะมันก็ผ่านห้องเขาอยู่ดีอะค่ะ
ก็ไม่ไกลเอาจริงๆ <laughs> ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เออ
ห้องมันจะห่างกันประมาณสัก
เออเออเออ
ประมาณสัก สองสามวาเนาะประ
อืม
ที่สองอ่าหอสองสองสองห้องสองแถวชนกันนะคะที่หันหน้าเข้าหากันนะคะ
ครับ อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจทีนี้เนี่ยห้องอื่นๆเนี่ยคือเขาย้ายกันไหมฮะ
อ่าอ่า ห้องใกล้ๆฝั่งเนี้ยย้ายหมดเลยค่ะมีทั้งย้ายออกแล้วก็ขอย้ายไปฝั่งอื่น
อืมอืม
แต่เนื่องจากพอมันหมดปีพอดีบางคนที่เขาเรียนจบเขาออกจากหอไปก็มีค่ะมันก็เลยพอมีห้องว่างที่จะย้ายไปอีกฝั่ง
อืม อืม แสดงว่าห้องอื่นๆที่เขาย้ายไปคือเขาย้ายไปก่อนเราก่อนที่เราจะรู้
ใช่ค่ะเขาย้ายก่อนช่วงปิดช่วงที่เขายังเรียน
อืมอืมอืม
summer เรียนอะไรค่ะเขาย้ายก่อนที่เขารู้เรื่องค่ะ
อืม
อืม
นะฮะคือ
อ่าแต่พอดีเราไม่รู้เรื่องค่ะ
อ่ามันเป็นเรื่องปกติอะเนาะคือใครที่รู้ข่าวอะผมว่าน้อยคนที่จะทำใจแบบเออไม่เป็นไรหรอกอยู่ได้ ส่วนมากก็ก็ก็ถ้าถ้ามีลู่ทางก็จะไปหมดทีนี้เนี่ยภาระก็จะตกอยู่กับเจ้าของหอ
ค่ะ
ถูกป่ะถ้ามันมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นน่ะเป็นบุคคลที่น่าเห็นใจที่สุดนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออนะครับแล้วสรุปคือมันก็เป็นไปตามที่เจ้าของหอบอกคือน้อยใจ
ใช่ใช่เขาทะเลาะกันค่ะ
ก็เลย ฆ่าตัวตายอยู่ในห้องห้องนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วอาจจะเป็นช่วงที่แบบมันมันคนมันน้อยด้วยค่ะไม่มีใครรู้อะค่ะ
อืม อืมอืม
เออมาเห็นอีกทีก็น่าจะแบบ เออเหมือนกับห้องอื่นเขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมน้องผู้หญิงคนนี้ไม่ขับรถออกมาเลยอะค่ะ
อืม อืม
เออไม่ขับรถออกไปเรียนไม่เอาไม่ออกมากินข้าวเพราะว่าหน้าหอพักเขาจะมีร้านอาหารตามสั่งเนี่ยปกติเด็กๆก็จะมากินตรงนั้นกัน
ครับ อืม
เขาก็เลยผิดสังเกตก็เลยไปดูกันนะคะ
ครับ
เออแล้วก็เลย
อืม
พบว่าเออน้องเขาแบบเสียแล้วอะไรเงี้ย
ตายแล้ว อืมอืมอืม
ใช่ใช่ค่ะใช่
โอเคได้ครับคุณจันทร์นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของหอพักชั้นเดียวแต่ก็ยัง
อ่า
ยังถือว่าหลังจากที่รู้เรื่องแล้วยังอยู่ต่ออีกเป็นเดือนเดือนนี่ก็ถือว่าเก่งนะ แต่เราไม่เราไม่สะดวกเราไม่สะดวกย้ายอ่ะ
เพื่อนอยู่ค่ะ ด้วยค่ะใช่ค่ะใช่ไม่สะดวกย้ายเพราะว่าเออมันช่วงช่วง
อืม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  อืม
เขาเรียกว่าช่วงเด็กเข้าใหม่ออกใหม่นะหอพักจะค่อนข้างเต็มอะค่ะ
อืมอืม ครับ
เออมันอาจจะหาหอพักยากนิดนึงเนี่ยเราก็ยังไม่สะดวก
อืม แล้วแฟนเขาก็หายไปเลยใช่ไหมฮะ
เออก็เลยแบบ น่าจะย้ายไปอยู่ที่อื่นนะคะก็ก็หายไปเลยก็เจอบ้างนิดหน่อยพอดีพอเขาก็เกิดเรื่องก็เราไม่เจอเขาที่ชมรมอีกเลยเขาคงอาจจะแบบไม่กล้ามาสู้หน้าเราหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
อืม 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 อืม
แต่ก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลยค่ะ
ครับผม
อืม
โอเคครับคุณจันทร์นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของหอพักชั้นเดียวนะคุณจันทร์นะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
โอเคคุณจันทร์ขอบคุณมากๆเลยที่วันนี้แวะเวียนมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันคุณจันทร์
ได้ยินดีค่ะเดี๋ยวนับอีกสองเดือนเดี๋ยวมาใหม่นะ
นะฮะ ได้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
<chuckles> ค่ะเช่นกันนะคะพี่แจ๊คค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว